สวัสดีครับ ผมมีนนะครับ วันนี้ผมจะมาลองทำคลิป Reaction กันนะครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิดหรอกครับ Reaction โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองเปิดคลิปดูกันนะครับ เตรียมพร้อมนะครับ 3 2 1 เริ่ม
น้อง มีปืนขายไหม
มี จะเอาแบบไหน แบบดีหรือแบบธรรมดา
เอาบั้มบั้มมันน่ะ คือลือน่ะ สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบหี วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย อยากจะดูแต่หี <laughs> ไม่เข้าใจจริงๆ เลย
เดี๋ยวจะท่องคาถาหายตัวก่อน จะหายตัวไม่ให้มันเห็น นะโมหาย พุทโธหาย ธัมมังหาย อาจารย์ เฮ้ย มันจะเยอะแยะไปแล้วนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อาจารย์คะ
ค่ะ
PSI ดูไม่ได้เลยค่ะ
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
หมดเลยค่ะ
อยู่จังหวัดอะไรคะ
แจ้งให้อาจารย์ทราบ 3 วันแล้ว
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
กรุงเทพค่ะ
คุณพี่ กรุงเทพค่ะ คุณพี่โทรตามช่างจานดาวเทียมเอารีโมทมาจูนเลยค่ะ
แล้วถ้าคริสหยุดดูแลตัวเองเมื่อไหร่ ทุกอย่างที่ทุ่มเทมา ความขาวที่ลงทุนไว้ก็หมดไป เด็กใหม่ที่เข้ามาแทนที่ อาจทำให้เรากลายเป็น
ชีวิต พอเกิดมาก็เป็นหนี้ อยู่อย่างนี้
เฉียบ เฉียบ อะ จึ๊ก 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 โอ้ เสียดายอะ เอาไปลงเฉียบ
ผมว่านั่นดีที่สุดแล้วนะครับ ผมทำมา 10 เทค
ขอบคุณที่รับชมครับ